บุญฮอดยอดเกี้ยว ทางไกลเลี้ยวกะเที่ยวมา กะย้อนบุญวาสนา สู่พลาให้มาจองนา ฮอดมื้อสมมา บูชาพละ นับเป็นบุญเฮา ตามฮีตตามคอง เฮ็ดนำผู้เฒ่า มาพ้อผู้บ่าว อ่อนซ้อนเด้อาย ฮอดยามเมื่อบุญเดือนห้า ข้าวกิมหันตาหน้า เจอพ่อแก้มเป็นแว่น เจอพ่อแก้มเป็นแว่น เลื่อนกันมาเป็นในมืองานบุญ เป็นประเพณีโบราณ สืบสานฮอยพุทธคุณ สมมาพลักให้หนุน ได้เอาดอกคูณมาเหน็บหูให้นาง หัวใจเป็นกระเต๊อะตั้งลาง หัวใจเป็นกระเต๊อะตั้งลาง เจ้าบอกฮักนางเป็นตั้งลาง ตั้งลาง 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 ตะหมอบตอบดังเฮียงกันมื้อนี้ มื้อหน้าอย่าสิลง บุญส่งพระครูเมืองคู่บ้าน บุญส่งพระครูเมืองคู่บ้าน จนเป็นตำนานคู่บ้านขอนแก่น สายแน่นสองเฮาบ่พอ น้อยจังแม่นดี บ่ลอยขอบารมี พลักที่ดีให้ลูกสมหวัง อย่าให้รักเราเพพัง ยืนอยู่ยังคู่ครองนิรันดร์ ด้วยใจศรัทธาย้อนบุญพลาให้มาพบกัน ตัวอ้ายอย่าเปลี่ยนแปรผัน เมื่อสัญญากันเด้อบ่าวขอนแก่น เมื่อสัญญากันเด้อบ่าวขอนแก่น เอิ้นเพลงตัวแทนทุกความรู้สึก ส่วนในลึกๆ ใจน้องฮักอ้ หลายๆอย่าตัวอย่าหลอกฟังน้องบอกแน่เด้อพี่ชายอย่าทิ่มให้น้องเสียใจปีหน้าฟ้าใหม่ให้หวนมาเจอ อย่าเพ้ออย่าพลังอย่าพังอย่าเพ้ออย่าเพ้ออย่าพังไปให้ความหวังกับสาวบ้านอื่นอย่าให้น้องพื้นลงกาละลมจมดิ่งแม่นบ่ฟูให้ได้เคียงคู่สู้ปีเด้ออายฮักสมดังหมายวันส่งน้ำวันส่งเออน้ำเออ โอ้ยสงกรานต์มามาถึงแล้ว บุญเดือนห้ายามสมมาบูชาพลังกะจับควันรวมย่อน้อมส่งน้ำได้ เยวอย่าลืมมือนี้เด้ออายคันมาลาไหวพระธนครเดิมนำกัน สัมพันธ์ให้อายจำจือจังมีคุณลือนอล่างเฮาสองเด้อ อายบัดนี้สิได้ลาจางสิได้พาหอดปีหน้าจังมาพบกันอย่าลืมน้องเด้อลาพังคนไทยให้แฟนหัวใจในลาเบาขอนแก่นเด้อหากเด้อละหากเด้อเด้ออาย ดอกคูณเสียงแคนมาขอนแก่นก็ได้แฟนพร้อมอยากสิทอดลองอ้อมอยู่เกี่ยวใจเจ้าแท้นอ มือบุญวัดอาจจะตัดจะขาดเด้อหักเขาก็อย่าให้น้องตำต่อ ลมทวนม้วนลงกับอี คือปีละศิลาโกกวยคือปีละศิลาโกกวยคือกันกับหวยศิลาน้ำละแองอย่าเปลี่ยนแปลงลืมแยงอีน้องซอยประคองเด้อองค์พลักอย่าลาลับลาลวยลาลวงให้ขึ้นมาทวงสัญญาเด้อปีหน้ามาทวงสัญญา เด้อ
ครับที่จบลงไปนะครับเป็นการแสดงนะครับโดยได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากคุณยุพรัตน์ดวงดีทวีทรัพย์นายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้นะครับคณะนางรำนะครับ บวงสรวงและก็ถวายหลวงตาม้านะครับนำโดยอาจารย์นภธรอัครพรสกุลนะครับจากสมาคมส่งเสริมผ้าไทยและก็ชมรมนักครูนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ครับ ขอบันทึกภาพนางรำสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า วันนี้ตั้งจิตตั้งใจมาเหลือเกินนะครับ มาเจอแดดนะครับในช่วงสายแล้วก็มาเจอฝนนะครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ยังมี จิตใจตั้งมั่นนะครับที่จะร่วม